เค สวัสดีฮะ อยู่รายการ VTN TV เช่นเคย วันนี้เราจะมาสอนการทำตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็สิ่งที่มีประโยชน์นอกจากการเล่นเกม ตีมปอเตส2อันดับแรกเลย การตั้งค่าไมโครโฟนมาตรงรูปนี้ ปรับให้ดังให้เบา แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ปรับเสียงไมค์ปรับให้เบาให้ดังสุด เสียงลำโพงปรับให้ดัง แค่นี้ก็เรียบร้อย คุณก็จะสามารถได้ยินเสียงเพื่อนของคุณพูดได้อย่างชัดเจนเลยฮะ เราจะมาทดลองกัน ดังไหมฮะ ดังไหม มันเป็นสิ่งที่ดังมากฮะ แล้วก็ การตั้งค่าอีกอย่างหนึ่งใน Skype ก็คือการเปลี่ยนชื่อใน Skype นั่นเอง การเปลี่ยนชื่อใน Skype อันดับแรกมาตรงนี้คลิกที่ชื่อฮะ แมว
แมว
ทำแบบนี้ฮะ แล้ว พิมพ์ออกมาแล้วให้โทรหาคนคนนี้ โอเคฮะ ตอนนี้ถ้าเขารับสายแล้ว คุณโฟมพูดหน่อยฮะ ทักทายแฟนเพจของเราหน่อย
What?
โอเค เห็นไหมฮะ การตั้งค่าไมค์และลำโพงมันก็จะดังประมาณนี้นะฮะ ดังมากเลยฮะ แล้วดูนะฮะ แล้วลองตอบเขาไปด้วยคำคำนี้ฮะ
อ๋อเยอะมาก
What Wash อุ้ยพิมพ์ไม่ติดสวยแล้ว
มีการ
ต่อไปเราจะมาสอนการใช้ฮามาชิที่ถูกวิธี
ความยาว
อันดับแรกมาตรงคำว่า Network
มันมีสองยาว
Clear Network ตั้ง
เห็นดูในเว็บไหนอะ
อันดับสอง Join Network Join เข้ามาแล้วก็จะได้เล่นเกมด้วยกัน โอเค จบคลิปครับ ถามว่าทำไมจบเร็ว ก็เพราะว่ากูหลอก